สามสิ่งสำคัญสำหรับการดูแลบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งทำเป็นประจำนะคะ นั่นก็คืออันดับแรกค่ะ เราต้องเดินตรวจดูบอนสีนะคะว่ามีใบที่เขาทิ้งหรือเปล่านะคะ ถ้าเจอใบที่เขาจะทิ้งเนี่ยเราก็เด็ดออกได้เลยค่ะ อันดับสองนะคะ เรื่องน้ำค่ะ ต้องดูนะคะว่าน้ำเนี่ยพอไหมนะคะ ระดับน้ำน้อยเกินไปก็ไม่ดีค่ะ มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ก็อยู่ประมาณหนึ่งนิ้วจาก ก้นกระถางค่ะ แล้วก็ดูตะไคร่น้ำนะคะ เพราะว่าในตู้อบบอนสีเนี่ยค่ะ หล่อน้ำไว้นานๆนะคะ ก็จะเกิดตะไคร่ได้ต้องคอยเก็บตะไคร่ออกนะคะ และอันดับสาม อันดับสุดท้ายเนี่ยก็คือตัดดอกทิ้งค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการผสมเกสรนะคะ การตัดดอกเนี่ยจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของบอนสีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการผสมเกสรแล้วเนี่ย ดอกเขาอ่ะก็จะแย่งอาหารจากใบนะคะ จากหัวจากใบค่ะ ทำให้เราต้องตัดทิ้งค่ะ เพื่อที่ใบเกิดมาใหม่เนี่ย เขาจะได้ใบใหญ่นะคะ แล้วก็หัวใหญ่ค่ะ ดูต้นนี้นะคะ ลูกไม้เป็นพุ่มสวยเลยค่ะ แต่ว่าเขามีดอกนะคะ ทำให้ ใบที่เกิดจากดอก ใบที่เกิดหลังดอกเนี่ย เขาจะใบเล็กลงนะคะ ดูสิคะ ใบก่อนหน้าเขาเป็นพุ่ม แล้วก็ใบใหญ่มากๆค่ะ แต่ว่าพอมีดอกมาแล้วเนี่ย ใบใหม่ที่ตามมา ใบเขาจะเล็กลงนะคะ เราเลยต้องตัดดอกทิ้งค่ะ เพื่อที่จะทำให้ใบเขากลับมาใหญ่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เขาก็จะทิ้งใบพอดีนะคะ ใบนี้เราก็เด็ดทิ้งไปด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตบอนสีต้นนี้ดูสิคะ เห็นไหมคะ เขาเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ค่ะ แต่พอเขามีดอกแล้วใบที่เกิดต่อจากดอกเนี่ย ใบเขาเล็กลงนะคะ หรือว่าต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราเลยต้องตัดดอกทิ้งนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการผสมค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะผสมเกสรเนี่ยก็สามารถปล่อยไว้และผสมได้ค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆต้องดูแลบอนสีด้วยความเอาใจใส่ค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนเนี่ยบอนสีก็จะโตดีค่ะ และได้ฝนด้วยเนี่ยเขาจะแข่งกันโตวันโตคืนนะคะเลยต้องช่วยกันบำรุงเขาค่ะ อันนี้ก็ ตัดดอกนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะเราไม่ได้ผสมนะคะ เราจะใช้วิธีการแยกหน่อค่ะ และต้นนี้นะคะ เขาเป็นแบบว่าต้นเล็กมากๆนะคะ แต่ว่ามีดอกแต่ดอกเขาเพิ่งขึ้นมานะคะ ยังเล็กอยู่เนี่ย อันนี้เราจะตัดไม่ได้นะคะ เราต้องรอให้ดอกเขาโผล่พ้นขึ้นมาสูงอีกสักระยะนึงก่อนถึงจะทำการตัดได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการแบ่งปันบอนสีต้นไหนเนี่ยก็สามารถทักมาที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกับเคล็ดลับที่ดีในการดูแลบอนสีได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย